สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 17 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่เนาะมาดูผลออกกันก่อนนะครับ กับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0 ถึง 9คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่า ผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูเนาะจุดวินนะครับผมให้ 6 ตัวเนาะ7 8 0 3 4 5มันก็เข้าแค่ เลข 7 กับเลข 4 เนาะนะครับตัวประกบไม่เข้าทุกตัวเลยนะครับ ไม่มีตัวประกบเลย ส่วนเด่นวิ่งโลดเน้นที่ 8 นะครับ 8 ไม่มาเนาะมาที่เลข 7 ตัวที่ผมไม่ได้เน้นในเลข 7 นะครับ ครับเน้นที่ 8 นะครับ 8 ไม่มาก็เลยจับที่ 8 4 มันออก 4 1 เพราะเลขเด่นของผมหลุดนะครับ ตัวที่ผมเน้นหลุดนะครับ ถึงว่า 7 4 7 4 มันก็ไม่เข้าเนาะก็อยู่คนละตำแหน่งนะครับ ก็ถือว่าก็วิ่งโลดนะครับส่วนผลออกนะครับออก 4 2 4 1 7 6 นะครับเลขล่างที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงก็จะเป็นเลข 4 2 นะครับหลักแสนกับหลักหมื่น ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปก็คือหลักพันกับหลักร้อยคือ 4 1กับส่วน 3 ตัวก็ 1 7 6 2 ตัวก็ 7 6 นะครับ ก็ถือว่าเข้า 7 วิ่งโลดนะครับส่วน 8 ไม่มาเนาะนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางเนาะนะครับตัวเจาะมันเจาะไม่เข้าเนาะครับ <coughs> วินก็ไม่เข้านะครับ 7 กับ 4 ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแต่ว่า มันไม่มีตัวประกบนะครับ ตัวประกบไม่เข้า ตัวประกบมันมีเลข 1 กับเลข 6 ไม่เข้านะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 18 วันที่ 19 เนาะนะครับ วันที่ 19 นะครับเดือน 2 พ.ศ. 2568 กับลาวพัฒนา ครับเรามาดู ชุดวินนะครับวันนี้ชุดวินผมให้ที่63789 63789ส่วนวันนี้นะครับเลขเด่นก็ได้2ตัวนะครับเลขเด่นก็คือ6กับ3กับใครชอบ3จับ3ใครชอบ6จับ6นะครับ แต่วันนี้ผมขอจับที่เลข6ครับ มันเด่นทั้ง2ตัวมีโอกาสมาทั้ง2ตัวนะครับแต่วันนี้ผมเลือกเลข6นะครับ ชุดวินก็5ตัวเนาะวันนี้ผมตัดแล้วนะครับให้เหลืออยู่5ตัว ครับตัวที่ผมเน้นให้เลยนะครับเน้นให้เลยผมเน้นให้ที่68กับส่วนชุดรองนะครับ3ชุดนะครับก็จะเป็น67ตัวเดิมนะครับ69แล้วก็63คือเลขเด่นมาด้วยกัน ส่วน3ตัว3ตัวผมจับให้2ชุด368นะครับ แล้วก็168ตามนี้เนาะก็ เลขก็เท่าเดิมนะครับ4ชุด ก็ไม่เยอะตัวที่ผมเน้นได้ผมเน้นในชุดนี้นะครับ68ส่วนวิ่งโลดผมเน้นในที่6หรือใครจะเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ จุดวินจุดนี้นะครับ จุดวินจุดนี้ ผมจะเน้นให้ไหมก็บนล่างเลยเนาะนะครับ บนล่างเลย ก็ให้6 7 6 8ตัวเดียว ตัวเน้นๆนะครับก็3 6 8 1 6 8นะครับ ครับการที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็เพิ่งก็หลุดไปหลายวันแล้วเนาะนะครับหลายงวดแล้วเพิ่งมาเดินเลขวิ่งงวดที่แล้วนะครับ มาตามต่อลุ้นกันวันนี้วันที่19เดือน2พ.ศ. 2568เนาะก็ ลุ้นกันว่าจะเดินต่อไหมนะครับสำหรับแนวทางนะครับผมปรับสูตรนะครับสูตรใหม่ก็เพิ่งลงได้3วันนี้นะครับ3งวดนี้นะครับงวดแรกหลุดนะครับงวดที่2ก็เข้าวิ่งโลดนะครับ คือเลข7ตัวไม่เน้น วันนี้ชุดนี้นะครับเราก็ตัดให้ด้วยนะครับตัดเลขให้นะครับก็จะเหลืออยู่แค่5ตัววันนี้นะครับ ส่วนใครชอบเลข3ก็จับที่เลข3ได้นะครับ37ถ้าใครจับ37ก็ระวังเลข1ด้วยนะครับ ส่วนเลขเบิ้ลนะครับถ้าท่านจะเล่นเลขเบิ้ลก็เอา เลขเด่น ก็เอาเลขนี่แหละมาเบิ้ลนะครับ เรียกว่าอะไรเลขเด่นนะครับมาเบิ้ล6633นะครับ ถ้าท่านจะเล่นเนาะ เล่นเบิ้ลก็6633นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่19เดือน2พ.ศ. 2568นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ